เดี๋ยวผมจะพามาดูระบบกรองน้ำของ Music Bar และ Cafe Restaurant แห่งนี้นะครับ อยู่ที่แยกห้วยขวางเลยครับกทมนะฮะ จะเป็นเครื่องกรองน้ำที่เอาไปใช้ในการทำน้ำแข็ง ใช้ในการทำอาหารนะครับ ซึ่งจะใช้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ของเดิมเนี่ยเขาก็ใช้เป็น อาร์ โอ อยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาของเขาก็คือไส้กรอง อาร์ โอ มันตันเร็วนะฮะ พอได้เข้ามาแก้ไขทางผู้ประกอบการต้องการให้เราเปลี่ยนระบบเลยนะ เปลี่ยนใหม่เลย เปลี่ยนเครื่องเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ใช้ได้อย่างยาวนาน แล้วก็เป็นระบบอัตโนมัติด้วยนะครับ นี่เป็นเครื่องตัวที่ก่อนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เป็น อาร์ โอ เหมือนกัน กำลังการผลิต หกพัน เหมือนกันนะครับ ที่ว่าไส้กรอง อาร์ โอ ตันเร็วนะฮะ รุ่นนี้อาจจะเหมาะกับน้ำต้นทางที่สะอาดสะอาดนะ เพราะว่า ไม่มีระบบการกรอง pre-treatment ที่มีถังกรอง ตะกอนกรองคาร์บอนกรองหินปูนหรือกรองเรซินนะฮะ รวมถึงไส้กรอง ยู เอฟ ด้วยนะฮะ เลยทำให้ไส้กรอง อาร์ โอ อาจจะตันเร็ว ทางเราก็เลยมา ติดตั้งเครื่องกรอง อาร์ โอ ชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุดที่เรียกว่า หกพัน ลิตรนะครับ ระบบล้างสารกรองอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบ ยู เอฟ ด้วยนะฮะ ยู เอฟ ก็จะกรองตะกอน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะ ทำให้ไส้ membrane เนี่ยตันช้านะครับ แล้วก็มี วาล์วบายพาสนะฮะ เพื่อที่จะให้ปล่อยน้ำฉุกเฉิน สามารถได้เอาไปใช้แทนน้ำ อาร์ โอ ได้ครับ เป็นน้ำ soft ยู เอฟ นะครับ รายละเอียดก็คือจะมีถังพักน้ำดิบนะครับ ลูกนี้นะครับ มีน้ำประปาใส่เข้ามาในถังนะฮะ ตัวนี้เป็นถังน้ำน้ำ อาร์ โอ นะครับ ขนาด สองพัน ลิตรนะครับ ท่อ น้ำดิบจะถูกส่งมานะครับ เข้ามาที่ปั๊มขนาด หนึ่ง แรงม้าตัวนี้นะครับ อ่า เป็น self priming นะครับ หัวควบคุมอัตโนมัตินะครับ ดันน้ำ ผ่านถังกรอง สาม ใบนะฮะ เป็นขนาด สิบคูณห้าสิบสี่ นิ้วนะครับ เนี่ยฮะ สาม ใบ ล้างสารกรองอัตโนมัติ ใช้สารกรองแอนทราไซต์คาร์บอนและเรซินนะฮะ เพราะว่าน้ำที่นี่เป็นน้ำกรุงเทพนะฮะ เป็นน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาฮะ แล้วก็น้ำที่ออกมาก็จะมาผ่านไส้กรอง พี พี หรือที่เรียกว่าไส้กรองใยสังเคราะห์ ความละเอียด หนึ่ง ไมครอนนะฮะ แล้วก็ส่งต่อมาที่กรอง ยู เอฟ นะฮะ หรือที่เรียกว่า Ultra Filtration นะฮะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น แปดพัน แอล นะครับ มีหัวโยกเป็นแบบ Multi-Port Valve นะครับ สามารถ backwash ได้ แล้วก็ถอดออกมาซักล้างได้แบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้ น้ำที่ผ่าน ยู เอฟ ก็เป็นน้ำที่ค่อนข้างสะอาดมากแล้วนะฮะ เข้ามาผ่านวาล์วไฟฟ้านะครับ ผ่านเข้าปั๊ม High Pressure เพื่อเพิ่มแรงดันนะ และน้ำก็ถูกส่งเข้าไปในกระบอก อาร์ โอ หรือที่เรียกว่ากระบอก membrane นะครับ น้ำที่ออกจากกระบอก membrane หรือกระบอก อาร์ โอ ก็จะมีสองท่อนะครับ ท่อหนึ่งจะเป็นท่อน้ำดีนะครับ และอีกท่อหนึ่งเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อน้ำดีก็จะ ถูกส่งเข้ามาที่มาตรวัดการไหลนะครับ ตอนนี้อัตราการไหลอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ลิตรต่อนาทีนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็เป็นอัตราการกรองที่ดีเลยนะครับ แล้วก็น้ำทิ้งทิ้งอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะทิ้งอยู่ที่ประมาณไม่ถึง สี่ ลิตรต่อนาทีนะครับ มาดูแรงดันนะครับ วัดวัดแรงดันก็แรงดันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะฮะ น้ำเข้า อ่า membrane นะครับ แล้วก็น้ำออก membrane ก็ใกล้เคียงกัน ส่วนน้ำเข้าเครื่องก็แรงดันอยู่ที่ ประมาณ สี่สิบ ปอนด์นะฮะ หรือที่ สิบ พี เอส ไอ เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นไฟแสดงสถานะนะครับ แล้วก็ รายละเอียดในตู้นะฮะ ก็ใช้ระบบ Relay Timer Magnetic Overload สามารถที่จะใช้งานง่าย ปรับตั้งใหม่เองได้ แล้วก็หาอะไรในพื้นที่ได้ง่ายนะครับ ก็เอาน้ำก็จะมาเก็บในถัง สองพัน ลิตรนี้นะฮะ แล้วก็มีปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ส่งน้ำไปที่เครื่องทำน้ำแข็ง สี่ เครื่องนะครับ คือที่นี่ใช้น้ำทิ้งนะฮะ น้ำทิ้งของเครื่อง อาร์ โอ นะครับ ลอดผ่านตรงนี้ไปเข้าไปด้านในไปในห้องครัวเลยนะฮะ เป็น เป็น เป็นที่อ่างล้างจานนะฮะ ก็น้ำทิ้งก็จะสามารถเอาไปล้างจานได้นะครับ ส่วนน้ำทิ้งที่เป็นล้างสารกรองนะฮะ ก็จะทิ้งลงแมนโฮลหรือท่อระบายน้ำด้านล่างได้เลยนะครับ ลักษณะการทำงานของเครื่องกรอง อาร์ โอ รุ่นนี้นะฮะ คือ หกพัน ลิตร ออโต้ มี ยู เอฟ นะครับ แล้วก็จ่ายน้ำได้ สอง ระบบนะครับ หากท่านไหนต้องการความรู้เพิ่มเติม หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับระบบการกรองน้ำแบบนี้สอบถามมาได้นะครับ บริษัทบ้านเครื่องกรอง สวัสดีครับ